สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้หล่าหมอนกิ่วก็กลับมาฮอดบ้านฮอดซองที่จังหวัดขอนแก่นเด้อจ้า มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดแนวแซ่บๆ สู่พี่น้องกิน เมนูในมื้อนี้ก็ขอนำเสนอ ก้อยไข่มดแดง ก้อยขม แล้วก็ต้มแซ่บๆ จ้า เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่วัยรุ่น 70 ปลายเด้อค่ะมื้อนี้ เมนูแรกของเฮาก็คือก้อยไข่มดแดงค่ะพี่น้อง แหย่สดๆ จากต้นบักม่วงว่าหั่นนี่ มีแต่ไข่ใหญ่ๆ ตรงๆ ค่ะ ขั้นตอนแรกก็อาจารย์แม่จัดให้เลย ไข่มดแดง ซอยใส่หอม ใส่บักพริกป่น ผงชูรส น้ำปลาค่ะ เครื่องปรุงมีเท่านี้พี่น้อง แล้วก็หอมแดงค่ะ คนบัดเนี่ย คนใส่กัน โอ้ย แต่เห็นก็น้ำลายแตกแล้วพี่น้อง เมนูสุดยอดเลยมื้อนี้ อาหารชั้นสูงค่ะ ม่วนนะ เบิ่งแต่สีสันโลดพี่น้อง ก้อยแบบบ้านๆ เลยเด้อจ้านี่ แบบบ่ต้องใส่หอมหลาย ไข่มดแดงเน้นๆ อาจารย์แม่จัดให้ค่ะ อีหล่าหมอนกิ่วเป็นผู้ซิมบัดเนี่ย เบ้ยครับ <laughs> อันบ่ได้แต่งหน้าอย่าฟ้าวว่าเด้อ แซ่บคักขนาด
พอดีไป แซ่บ
เมนูถัดไปค่ะพี่น้องจ้า ก้อยขมค่ะ บัดนี้อาจารย์พ่อเป็นผู้คนค่ะ ตอนแรกก็ฟักเนื้อคลุกใส่เลือดไว้ก่อนเลย เนื้อสดๆ ใหม่ๆ เนื้องัวน้อยเพิ่นว่า แม่ค้าว่า ขั้นตอนต่อไปก็โรยบักพริกป่นลงไปพี่น้อง โรยพริกป่นเอาเผ็ดๆ ตำเองคั่วเองใหม่ๆ อีแม่คั่วไว้ถ่า ใส่ข้าวคั่วค่ะบัดนี้ ผงนัวค่ะ ตามชอบเลย ผู้เฒ่าเพิ่นว่าใส่ผงนัวหน่อยๆ ว่าซั่น ใส่เกลือ ใส่น้ำปลาค่ะ คนบัดนี้พี่น้อง คนคลุกเข้าให้เข้ากันก่อน ความขมนี่เติมทีหลังค่ะ คนให้มันเข้ากันก่อนรอบนี้ คนจนมันแข็งพี่น้อง แข็งอวดตัวที่เพิ่นว่า แข็งอันตัน <laughs>
มากินก้อยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยขมจ้ะ ก้อยขม เอาเนี่ยเอาหอมใส่เนี่ย
มัน
เดี๋ยวเอาไป
โรยหอมค่ะบัดนี้ ป๊าดหอมก็สิมีต้นหอมผักชีแล้วก็ใบบักหูดค่ะ ซอยหั่นลงไป โอ้ยพี่น้องลืมบอกใส่ดีลงไปแล้วเด้อว่าหั่นนี่ อันนี้เติมหอมแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายแล้วนี่ บ่เห็นขวดบีก็เลยบ่รู้ว่าใส่บี <laughs> เพิ่นเอิ้นบีหรือเอิ้นดีเกาะ เอิ้นดีเดะเนาะดีงัว ขั้นตอนต่อไปก็คนต้มโอ๊ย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 หม้อคว่ำบ่น้อ
โอ้ยจะบ่คน
ต้มจ้ะพี่น้องอันนี้ต้มเปื่อยๆ ต้มเครื่องในต้มไส้ต้มพุงมันล่ะค่ะมีม้ามพร้อม เปื่อยแล้วเราก็มาปรุงรสใส่บักพริกป่นจ้ะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อย ตามด้วยผงนัวเช่นเดิม โรยหอมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องโอ้ยมาเด้อมาเด้อแซ่บๆนำกันเด้อ3เมนูเด็ดในมื้อนี้ ก้อยขมต้มแซ่บก้อยไข่มดแดงจ้าพี่น้องพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะซิมเบิ่งจักหน่อย
ความดี แล้วตัวก็ว่าเลยงง นั่นแหละ สายพันธุ์ใหม่ของมาทั้งนั้นที่ บักโอมิคอนนี่เขามานี่บักมันเป็นปิดเลี้ยวสว่างหันรักษาไง โอมิคอน
เสิร์ฟค่ะพี่น้องเสิร์ฟค่ะบัดนี้
ก็บอกเจ็บปากเจ็บคอแล้วผมบอก
แนวกินเต็มโต๊ะไปเลย
วันคนไม่อยากว่าอีทอด
มีความสุขหลายกลับมาอยู่บ้านเห็นผู้เฒ่ากินนี่ เห็นเพิ่นกินได้กินแซ่บก็มีความสุขจ้ะ อันนี้เป็นวิถีชีวิตวิถีการกินคนอีสานบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ พาข้าวก็ต้องมีแนวแก้คาวค่ะ บักสองซาวนี่ล่ะพวนน่ะ ขวดใหญ่ๆจักสิเบิดบ่เบิดลุ้นเอาค่ะ
เดี๋ยวอีนี่มันกับฝีมือเนาะกูที่ของ นั่นล่ะ อันนี้นี่มากกันเนี่ยเขาก็
มาเลยค่ะคุยบัดนี้ก้อยไข่มดแดงเน้นๆเลย
แม่มากินดิแม่
ปัญญานี่ว่าหลงเบิด
มีฮอด แมงจีซอนขั่ว
มาเด้อพี่น้องเด้อลงมือแล้วเด้อ
งัว ลาบงัวไข่มดแดงต้มงัว
ลาบงัวไข่มดแดงต้ม อาหารบ้านๆแซ่บค่ะ
เครื่องขัวแมงกีซ้อน
อืม
ปลาดุก
แก้วเปียกกับมี
ขั่วแมงจีซอนแจ่วเพี้ยก้อยขมต้มแซ่บก้อยไข่มดแดง
อยาก แปลเข้มเพิ่นว่า
จ้ำแจ่วเพี้ย
แต่ว่า
คุยด้วยก้อยขมโอ้ยสุดเท่านั้นพี่น้อง
อยากออกคำใหญ่ มัน คำใหญ่มันจะเข้มหลาย
วัยรุ่น 70ปลาย
ใส่หน่อยมันก็บ่เข้มเลยหรอกเดียว
อืม
อืม
<laughs>
ว่า
สำหรับคลิปนี้หล่าหมอนกิ่วก็ขอลาไปเพียงเท่านี้จ้าโชคดีมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด
ถึกระเบียบมัดคนเนาะ
แต่ว่า
้อบ๊ายบายจ้า
ถ้างัวมีอย่างไรบ่
เอาบาดเอ้ยเดี๋ยวนี้หญ้าเขาว่านไถ ส้มเขาไถเจ้าหัวปี
บ่เดี๋ยวนี้แม่ง่วงมันหยามนี่เลยเนาะ
เอาออกลามแล้ว มือแล้วละ นั่นมือแรกมาเอาเขาก็